สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse ครับผม เนื่องจากมีคลิปนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่ อยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่อง Battle Pass นะครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำผู้เล่นใหม่กันหน่อยละกันนะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นตัว Battle Pass นะครับ เรากดดูตรง Big Bang นี่นะครับ Battle Pass เนี่ยนะครับ มันจะมาประมาณอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ เวลามาทีนึงเนี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ 2 เดือนเห็นไหมอันนี้ซีซั่นจบประมาณ 58 วันนะครับ มันจะ 2 เดือนนิดๆนะครับ แล้วก็เขาจะเว้น 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็จะเริ่มซีซั่นใหม่เนาะ ซึ่งอันนี้ก็มาถึงซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ซีซั่น6ป่ะ เออ นะครับ ผมก็เติมทุกซีซั่นนะครับ ซึ่งการเติม Battle Pass เนี่ย จะมี 2 อย่างนะครับ ก็คือ Battle Pass Quest ข้างบนนะครับ กับ Battle Pass Premium นะครับ ซึ่งถ้าเราเติมเนี่ย มันก็จะมีของนะครับ เราเข้ามาดูก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดจะเติมจบเติมแค่ผิวๆเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะ 10 ออนนะครับ ข้างล่างอีก 10 ออนนะครับ ทุกๆ 10 เลเวลนะครับ ของข้างบนเนี่ยนะครับเลเวลที่ 10 เลเวลที่ 20 เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ตัวหินเลเวลนะครับ เป็นคริสตัลนะครับ เพื่อเอาไปอัพเวลข้างล่างเนาะ คือเวลข้างบนเนี่ยมันได้จากการทำ quest นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู quest ว่าทำยังไงนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะแล้วก็สำหรับตัวข้างล่างเนี่ยมันจะต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับ ในการอัพเลเวลกับอีกอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟเน่าเซิร์ฟแตกอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะแจกโค้ดมาซึ่งในโค้ดอะบางทีมันก็จะมีตัวคริสตัลที่เอาไว้อัพเลเวลตัวนี้ได้นะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดเราอยากจะอัพเวลโดยตรงเนี่ยเราก็ซื้อได้นะครับอย่างอันนี้นะครับคือคริสตัลที่ใช้อัพเลเวลเนาะนะครับเห็นไหมเขาจะบอกใช้เพื่ออัพ Premium Battle Pass นะครับ ก็ตกฟองละคริสตัลเนี่ยเม็ดละ 250 Moonstone นะครับ ซึ่งก็ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาอัพจนครบเต็มเนี่ยนะครับ เราต้องเลื่อนไปที่เวลสุดท้ายนะเวลสุดท้ายเนี่ยนะครับ631 เม็ดนะครับ คูณไปนะครับ631คูณ250 moon นะครับ ก็จะได้ 157,000 มูลนะครับ ซึ่งก็ตกเป็น ออนก็คือ 1,577 ออน คูณ 32.5 บาทก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ซื้อตามโปรแบบว่า ซื้อพ่อค้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะได้ราคา ถูกลงนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องจ่ายเต็ม 250 มูลมันอาจจะได้แบบ 38,000 37,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ rate ที่ เพื่อนๆหาซื้อกันได้นะครับ ซึ่ง ถามว่าข้างล่างมันมีดีอะไรนะครับ ปกติเนี่ย ตอนที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับ ซื้อครบ 3 เดือนเนี่ยมันจะได้ legend แน่นอนนะครับ ซึ่งแต่ตอนเนี้ยซีซั่น6มาแล้วนะครับ มันเป็นการันตี legend เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเนี่ยเพื่อนๆได้ legend แน่นอน นะครับ 1 ตัวนะครับ มีกล่อง legend เนาะแล้วระหว่างทางก็มี epic แจกอะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ไข่ของไวเวเนียม พวกอีลูเนียมโอริเทพอิลูเทพ mythic โอดิน โอดินเบสอิลูเนียมนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้แบบ ตีบวกแล้วก็เด้งไปเป็น 2 ขั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีของแจกระหว่างทางเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็มีเศษ legend ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เศษ legend ก็เอาไปรวมเป็น legend ได้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันล่างเนี่ยมันสำหรับแบบสุลต่านจริงนะผมว่ามันค่อนข้างแพงมากๆนะครับ ส่วนอันบนเนี่ยนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่า quest มันต้องทำยังไง อันนี้ก็อันนี้จะเป็น quest นะครับ Battle Pass เนี่ยเราก็มาทำ quest กับตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้นะครับ เราก็รับ quest ไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือก ฆ่า monster ฆ่า mini boss ตีมอน1,000ตัว5,000ตัว3,000ตัวนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เราทำเนี่ย quest พวกเนี้ยนะครับ quest ง่ายๆเนี่ยตีมอนกับใช้จ่ายเงินเนี่ย มันจะได้เศษ 1 เศษนะครับ 3 เศษเนี่ยจะอัพได้1เลเวลเนาะเราทำได้วันละ3 quest ก็คือเราจะอัพได้วันละเลเวลนะครับ ถ้าเราทำพวกนี้ แต่ถ้าเกิดเราทำค่า MVP ค่ามินินะครับ เราจะได้ MVP ได้ 3 เศษนะครับมินิได้ 2 เศษ ถ้าเราทำแบบ MVP 1 มินิ1แล้วก็ quest อื่นเนี่ยอีก quest 1นะครับ ผมก็จะเป็นใช้จ่าย 25,000พวกเนี้ย มันจะได้ 6 เศษนะครับ ก็จะอัพวันละ2เวลเนี่ย ก็คือเหมือนอันเนี้ยของผมเนี่ย เห็นไหมผมอัพไป 5 วันเนี่ยนะครับ อัพไป 10เวล11 แล้ว เพราะว่า พอเราตอนที่เราซื้อเนี่ย มันจะได้1เลเวลก่อนเนาะ แล้วก็ อัพไป 5 วันนะครับ ผมก็เวล11 นะครับ ทีนี้ แล้วถามว่า MVP กับมินิตีที่ไหนนะครับ ก็จะมีตีในรอยชั้นนะครับ ไม่ต้องไปลำบากล่าข้างนอก หรือไม่ก็ ตอนนี้นะครับ ผมเล่น snipe เล่น Knight เนี่ยนะครับ เราลง BP ตรงนี้นะครับ ห้องเนี้ยนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปสู้มอนนะครับ ชั้นบนชั้นหลังๆเนี่ยมันจะมีมินิ ส่วนชั้นที่ 10อ่ะ มันก็จะมี ตัวบอสนะครับบอส MVP นะครับเราก็จะ เข้ามาฆ่าทุกวันก็จะผ่าน quest ได้วันละ2เลเวลนะครับ ซึ่งมันจะสุดที่ เลเวล50 ใช่ไหม นะครับถ้าเราทำทุกวันเนี่ยก็25 วันจบนะครับไม่ต้องทำต่อ ครบ 2 เดือนอะไรนะครับทำแค่25 วันนะครับถ้าเกิดเรา ทำแบบวันละ2เวลได้เนาะซึ่งใน BP ก็จะมีของอีกมากมายนะครับ ก็จะมีตู้ Battle Pass เนี่ยที่เอาไว้ได้ซื้อของได้เหรียญเนี่ยนะครับ เวลาเราทำ quest เราก็จะได้กล่องมานะครับ เนี่ยกล่อง BP ซึ่งกล่องตรงเนี้ย สามารถเก็บข้าม season ได้นะครับสมมุติผมอันเนี้ยกล่อง season 5ผมไม่มีอะไรจะแลกแล้ว season 5ผมก็เก็บมา season 6ได้นะครับ หรือ สมมุติผมเปิดกล่องนี่นะครับได้เหรียญ ตัวเนี้ยเดลได้นะครับเนี่ยไม่มีข้อจำกัดว่าห้ามเดลนะครับ ก็ขายนอกได้นะครับตัวเนี้ยเขาก็มีรับกันอยู่นะกี่เหรียญกี่เหรียญกี่บาทก็ว่ากันไป แล้วก็เลเวล พรีเมียมเราเนี่ยนะครับยิ่งสูงเนี่ย มันจะเปิดร้านค้าตรงนี้ให้ไกลคืนเนาะตรงนี้มันเป็นร้านค้า ของพรีเมียมนะครับถ้าเกิด เราเวลน้อยเราก็จะซื้อของน้อยๆนะ ซึ่งของน่าซื้อก็ยังมีขายอย่างเงี้ยน่าซื้อนะครับก็ซื้อไปก็สุ่มได้แลเนาะ แล้วส่วน quest ประจำวันนอกจากตรงนั้นนะครับก็ต้องทำตรงนี้อีก3 quest ก็คือจะมี เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปตีกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมินิเกมนะครับพอดีผมลงไปแล้วของวันเนี้ยเนาะ จะอัดคลิปให้ดูมันอัดไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวพาดูเว็บละกันนะครับ ก็ quest นะครับเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี มินิเกมครับตีกล่องเนาะอันนี้เราก็ตีไปเลยนะครับมันก็จะ ตีเนี่ย มันก็จะสุ่มนะครับมันกล่องเนี่ยเราตีอ่ะมันก็จะถ้าเกิดเราตีกล่องได้2ตัวเนี่ยจะได้กล่องทอง แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยคือชิวๆแหละนะเข้าไปถึงก็ตีไปเลยนะครับ ให้คุกกี้ทำนายกัน ตีไปเลยนะครับตีเข้าไป2รอบเราก็จะได้กล่องเนาะ แล้วก็อีก quest หนึ่งนะครับก็คือ มันจะเป็น quest ทอยลูกเต๋านะครับอันนี้นะครับ ก็คือ ถ้าผมให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับมันคือเป่ายิงฉุบใช่ไหมเอ้ยมันคือทอยเต่าสูงทายสูงกลางต่ำใช่ไหมแต่เราไม่ต้องทายหรอกนะครับเรา enter ไปรัวๆเลย นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงอ่ะบางทีก็ได้กล่องทองบางทีก็กล่องเงินกล่องทองแดงนะครับมัน ดวงล้วนๆนะเราจะทายสูงกลางต่ำอะไรไม่ต้องลุ้นหรอกเสียเวลานะครับ enter รัวๆไปเลยนะ อันนี้ก็2 quest ละส่วน quest สุดท้ายนะครับก็คือ quest ที่ตีมอนนะครับอันนี้มันทำแค่สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็คือจบ มันจะเข้าไปมันจะสู้กับมอนเนาะจบให้ได้10ชั้น10เนี่ยนะครับ มันจะได้กล่องทอง7กล่องนะครับซึ่ง ผมก็ลงจบชั้น10ทุกวันเลยเพราะว่าผมจะ ไปฆ่าบอสชั้นสุดท้ายนะครับ ถ้าลงแบบเดี่ยวเนี่ย มันจะมีบอส Orc Lord ให้ฆ่านะเป็นแบบปาร์ตี้ก็จะเป็นบอสเต่านะครับ ซึ่งแบบปาร์ตี้อ่ะมันเล่นยากแล้วมันต้องมีผู้เล่น 5 คนมันถึงจะไปได้นะครับมันก็ลำบาก แล้วก็อันนี้รับรางวัลได้ 2 ครั้งนะครับ ลงกี่รอบก็ได้แต่เราเลือกครั้งที่ดีที่สุด 2 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว BP เนาะเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีบอกว่า แต่ละชั้นมีมอนอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ยากเกิน ถ้าเกิดเราทำของมานะครับ ไม่ยากเกิน แล้วก็สุดท้ายนะครับ Battle Pass มันก็จะมีพวกEquipment ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นชุด BP นะครับ ก็ มีให้เลือกเยอะมากนะครับ แบบว่า มี Battle Muff นะครับ ก็คือเราเอา Muff เฟอร์เนี่ยนะครับ เอา Muff เนี่ย เป็นเลือด 500 SP 50 เนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้ซื้อในร้าน แล้วก็มีแจกตาม Battle Pass ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีแจกด้วย ก็เราก็เอาไปแปลงกับ NPC ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะแปลงเป็น ชุดได้นะครับ ก็จะเลือก อันนี้มันก็มีชุดใหม่มาเรื่อยๆนะ มันก็จะดีขึ้นนะ ชุดเก่าๆมันก็จะ ไม่เก่งเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะมี เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาสดูด SP นะครับ เป็นแบบคล้ายๆ Spiritual นะ เนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยก็มาใช้กันได้นะครับ ก็เอาไปเก็บเวลได้ เพิ่ม EXP ดีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็หลังๆก็ไม่ได้ทำแล้วนะทำแรกๆนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เข้ามาดูรายละเอียดในเว็บกันได้นะครับ เพิ่มเติมมันจะมี off status off ชุดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ผมว่ากลัวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ นี่ก็ยาวมากแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Landverse นะครับ ใครจะเติมเงินก็ Pay to Win Top Up นะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเก่าแล้วจะเล่นเป็นกันหมดแหละ โอเคครับผม เจอกัน